สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่อง Public Enemy วีรบุรุษปล้นสะท้านเมือง สโลแกน สโลแกนของหนัง ผลงาน ผลงานสุดประณีต เคร่งครึม เคร่งครึม อึมครึม อึมและสง่างาม มีโลโก้วิดีโอซีดี Universal Picture สติกเกอร์ก็จะเป็น Catalyst Alliance ประเทศไทย Catalyst Alliance มีเรื่องย่อนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องย่อก่อนเข้าชมจริงๆนะครับ จะมีสติกเกอร์เรทภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ภาคไทย ราคาปก สองร้อยห้าสิบ บาท จัดจำหน่ายโดยบริษัท Catalyst Alliance ประเทศไทย เจ้าของเดียวกับ ไม่ใช่ ที่อยู่ บริษัท Catalyst Alliance ประเทศไทยจำกัด ผู้จำหน่าย ผู้จัดจำหน่ายไอแต่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เลขที่อยู่ของบริษัทอัด United Home และ Catalyst อันนี้เป็นคำเตือนแผ่นภาพยนตร์นี้ แผ่นภาพยนตร์นี้จำหน่ายเพื่อ เพื่อชมให้ เพื่อเพื่อให้ชมในที่พักอาศัยเท่านั้น ห้ามมิให้ทำห้ามมิให้นำไปไปเช่าและ ไปเช่าแลกเปลี่ยนหรือทำประโยชน์อื่นๆใดๆ ทาง ทางการค้าโดยเด็ดขาด วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่นเครื่องเล่นที่มีเครื่องหมายวิดีโอซีดีหรือนำ เครื่องที่สามารถเล่นวิดีโอซีดีได้ ข้อแนะนำควรระมัดระมัดระวังอย่าทำให้แผ่นวิดีโอซีดีเป็นรอย ผลิตภัณฑ์วิดีโอซีดี วันที่ผลิตตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วางจำหน่าย ยี่สิบ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อช่วง หลังเทศกาลกินเจ วันออกพรรษาก่อนวันปิยมหาราช และแถลงและมีพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มา ประมาประทับณโรงพยาบาลศิริราช ทางข่าวหลายฉบับ ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีบรรจุ สอง แผ่น อันนี้เป็นคำเตือนนะครับ ใบอนุญาตก็จะเป็นพยสองศูนย์ศูนย์ทับห้าสอง วีรบุรุษปล้นสะท้านเมือง บริษัทแคทลิสอาริอันส์ประเทศไทยจำกัด นายทะเบียนกลางอนุญาตหมึกน้ำเงิน ซึ่งไอตาปั๊มแบบนี้เปลี่ยนใช้ตั้งแต่แอปลายปลายเดือนตุลาคมนะครับ ดูหน้าปกแผ่นนะครับ หน้าปกแผ่นอันนี้นะครับ บุกหลัง แผ่นไม่เหมือนกับ ดี วี ดี นะครับ มีโลโก้วิดีโอซีดี Universal Picture Catalyst Alliance แผ่นที่หนึ่ง รหัสแผ่น ภาคไทย แผ่นภาพยนตร์นี้อีจำหน่ายเพื่อชมในที่อาศัยเท่านั้นนะครับ อันนี้ขอบ Copyright Stamp อันนี้เป็นคำเตือนนะครับ ดูแผ่นนั่นก็คือ สภาพใหม่กิ๊กนะครับ ดูได้อย่างแน่นอน แผ่นสองนะครับ ดูแผ่นยังมีรอยฝุ่นนะครับ ขอเช็ดก่อน แผ่นดูใหม่นะครับ ดูได้อย่างแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ปกสวมสักแป๊บหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ